อันนี้น่ากลัวเหมือนกันสมุทรปราการเขาบอกว่าขับรถอยู่ดีๆจังหวะกำลังเข้าโค้งเปาะ กระจกรถแตก
อ้าว
พอหันไปดูด้านหลังมันเป็นลูกเหล็กลักษณะคล้ายๆกระสุนเหมือนกัน
อืม
ยิงเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้ทะลุเข้ามาในตัวรถเลย
โอ้โฮ อันตรายมาก
เขาบอกว่าเฉียดหัวไปนิดเดียวอ่ะ
โอ้โฮ นี่ไง
เออ นายวัฒนาแซ่เตียวครับอายุ สี่สิบแปด ปีท่านนี้นะครับนี่ให้ดูร่องรอยของไอ้ลูกเหล็กเนี่ย รถกระบะทะเบียนหกกไก่คควายหนึ่งสองหนึ่งกทมครับ ถูกร่องรอยเหมือนลูกเหล็กตอนแรกแกบอกแกไม่มั่นใจเหมือนกันมันใช่กระสุนปืนหรือเปล่าโป๊ะเข้ามาที่กระจก หลังขวา เป็นรูแล้วก็ร้าวแบบนี้เลยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการคุณวัฒนาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเช้าตัวเขาเองกับภรรยาเนี่ยขับรถไปส่งลูกไปโรงเรียน หลังจากนั้นกลับเข้าหมู่บ้านพอมาถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นทางโค้งจู่ๆได้ยินเสียงดังเป๊ะ ด้านหลังฮะพอหันไปดูเอ้ากระจกแตกไปรูไปแล้ว พอจอดรถมาดูโอ้โหใจหายแวบ เหมือนกระสุนน่ะ แล้วเจอลูกเหล็กตกอยู่ในรถก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้เจ้าตัวบอกไม่รู้เลยว่ามันเกิดจากอะไรความคึกคะนองของวัยรุ่นในพื้นที่หรือว่าใครกำลังยิงปืนอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าขับรถมาเร็วกว่านี้และถ้าวิถีกระสุนมันขยับอีกนิดนึงนะ หัวคนแน่นอน ก็เลยแจ้งความนะครับอยากให้ตำรวจติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีหน่อย ขณะเดียวกันตำรวจจากการตรวจพื้นที่แล้วก็ตรวจรถเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าไอ้ลูกเหล็กที่ว่าเนี่ยไม่น่าจะใช่ลูกปืนฮะ อาจจะเป็นการยิงลูกเหล็กกลมๆจากหนังสติ๊กของคนแถวนั้น มันอาจจะพลาดมาโดนหรืออาจจะคึกคะนองเล่นกันอะไรก็ไม่ทราบได้เดี๋ยวหลังจากนี้จะเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด